โอเค เสียงเกมมันจะดังอ่ะ
อาจต้องเบาเสียงเกมลงประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่แต่เราอ่ะบัสกับพี่อ่ะคุยกันได้รู้เรื่องเว้ยคุยกันรู้เรื่อง
อ๋อ
มันไม่ได้เสียงกระสุนนะพี่ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากอะมั้ง
ก็คงจะแบบตอนพี่ดูไลฟ์พี่นิวแบบเสียงปืนโคตรดังอะพี่เราไม่ได้ยินเสียงพี่เลย
ตุมตามตุมตาม
<laughs> ก็แบบพี่นิวได้ยินพี่นิวได้ยินไหม
ไม่ดี
ไม่ได้ยินเสียงคือเขาบอกเขาลดเสียงเกมแล้วนะแต่มันก็ยังดังอยู่
เออ ใช่
ซื้อหูฟังใหม่ไป โอ้
โนหูฟัง อันทำไมมันต้องออกต้องใช้
เข้า
Origin ด้วยเนี่ย
มา login Origin
ใช่ มันต้อง login Origin อีกที <laughs> ทำไมไม่เป็นของ Steam ไปเลยเรื่องเยอะ
ก็มีสองสองทางเลือกที่คุณจะต้องทำนะฮะ ครับไปเลย
Origin
สี่สิบเจ็ด <laughs> ขึ้นได้แค่นี้เองเหรอ
<laughs> ไอพี่มัน ไอแอป Uplay ของ Ubisoft login ยากมาก
โอ้
เห็นว่ามันบั๊กอะไรตอนแรกอ่ะ
บั๊กเหรอ
เออ login ยาก
เออน้องตู้ถาวรน้องอ่ะน้องหมุนอีกสักสิบโลน้องก็ได้ทองแล้วอ่ะ
เออ เอาไงดีอ่ะ อ่า
เออแต่แต่พี่แลกลูกแก้วไอเนี่ยสายลุงให้น้องเก็บไว้อันนึง
อันนี้พี่ไปอัพไอ้พวกตัวเวลยี่สิบให้หมดเลย เนี่ยอัพขึ้นให้หมดเลยขึ้นห้าสิบให้หมด ตามอัพน่าจะได้ของแล้วล่ะ
ของพี่ ไอของน้องดิ
ใช่
ส่วนของของพี่ก็คงจะมี เยอะแยะไปหมดเลย
โคตรเยอะ
<laughs> โคตรเยอะเลยนะ เที่ยงหลิง
ไม่ game size นี่คืออะไร
มีสมุดเว
ว้าวหกสิบสี่สักหกสิบสี่นี่แหละ
พรุ่งนี้น้องก็น่าจะได้เพชรอีก ทำเฟอร์นิเจอร์ไว้ละ
เนี่ยได้เพชรเยอะ
ได้ตัวละยี่สิบอะใส่เข้าไป
ๆพี่ว่าคนญี่ปุ่นเขามีแฮกเกอร์แฮกเกอร์เขาเยอะไหม
ไม่รู้สิแต่อาจจะผิดกฎหมายนะ
อ๋อไม่น่ามีมั้ย
กฎหมายญี่ปุ่นก็นั่นแหละ
แรง
นั่นแหละ แรงพอๆกับจีนเลย
จีนนี่ตบยุงนี่เราผิดเลยใช่ไหม
เอออารมณ์แบบอะไรไปทำอะไรกับอะไรไม่รู้กับเขาเขาก็คงอาจจะเข้าซักเข้าไปอยู่ในคุกไปนอนกินข้าวแดงในนั้นก็ได้
ห้าม อ๋อห้ามทำยุงประเทศเขา มีคนเปิดเซิร์ฟเล่นแต่ไม่มีคนคืออะไรวะ
อี
ไม่เข้าใจ
ธนูของเขาโอ้ธนูเขียว
สี่สิบเก้าสี่สิบแปดคน มันหาห้องเล่นยากจังเลยเบ Battlefield เนี่ย
สิอีกห้าชั่วโมง ไม่ใช่ห้าชั่วโมงในนั้นนะห้าชั่วโมงเออที่เป็น
อืม
ไอตัวที่ที่ใส่ของเข้าไปแล้วจะได้ของ
ไอยอีกห้าชั่วโมงอะ
ของพี่อีกห้าชั่วโมงของน้องอีกสองวัน
น่าจะ ถ้าเป็นเซิร์ฟจีนแล้วก็ Battlefield นะนะไม่ต้องคิด โอ้ย
เนี่ยอาริโอมานั่งเล่นด้วย
มันไม่เล่นมันจะไม่เล่นตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เล่นสายไฟแทน
น่าจะอร่อย
งั้นหลังจากนั้นก็ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่อูลาล่า
น่า ที่ทำให้ฉันดูแย่เจ้าแมวโง่
เจ้าแมว
จ้าตรงนี้ตรงนี้ที่มีที่มีไอตัวอักษรในแมปแต่ไม่มีแมปเปิดนี่ก็คือ
แหม
เป็นเหมืองเก่าเขาบอกนะ
เมาเกือง
เขาว่าเป็นเหมืองเก่าตรงตรงที่จงลี่ไปอะไรอะไปกระเทาะอัตฮามาแล้วก็เป็นอะไรจงลี่ไปสู้กับตรงเนี้ยเขาเห็นมโนไปเดิน
จงรีบไปต่ออันลาหา
ใช่
<coughs>
ทำไมเขาไม่ไม่ทำอัตฮามันเป็นตัวยาวๆเหมือนตัวเองวะทำเป็นตัวอึ่งอ่างไง
นั่นแหละ อาจจะเป็นหนอนได้นะ
อาจจะเป็นปลาไหลก็ได้
อืมถ้าปลาไหลต้องอินาซึมะถูกแปลเพราะมันเป็นแดนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
คาสิเขาตีนกตาย
การชนะตับปลาไหลไงเคฟญี่ปุ่น
เป็น พี่เอาสกพี่เปิด skill E ใส่นก
อยากได้คาถาตรงนี้แหละมันรวบนกได้ปะ
ไม่ได้ถ้าเป็นพวก item ที่เราตี monster ก็ลกได้
อาจจะรวบเนื้อได้นะ
ไม่ได้ลองแล้ว
เป็นการโหลดเข้าห้องที่นานที่สุดในโลกที่เคยรอมาเกมนี้
ไม่นะไอ้ไอ้ปลาเอามาซะ
ปลากระโฮ
เราจะเอาไปจะจะเอาแกไปเลี้ยงในบ่อ
พี่เชื่อในปลากระโฮไหม
ไม่
กระโฮ
พี่ไม่ได้ตกปลาเลย
ไม่ปลาเลยนะเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยไอ้เป้ไอ้เมธมันจะขอตกปลา
ตกปลามันอ๋อมันยังไม่ได้หอกเหรอ
เออเขาได้ขัดหนึ่งไปอ่ะยังไม่ได้ขัด
อ๋อ
เอ้ยเข้าห้องได้แล้วอยากเล่นแล้ว
พี่ ตกปลาตกปลา
คนอื่นก็ตกปลานี่ยังหาห้องไม่ได้เลยหาห้องไม่ได้
พี่ตอนเนี้ยที่ตกปลาพี่เอาไปทำเป็นเนื้อปลาหมดแล้ว
เอามาทำเนื้อได้อร่อยแซ่บ
ไอ้ต้องเอาไปคราฟก่อน
คาซึฮะแซ่บหลาย
ไอ้เงี้ยว
ๆมันเป็นอะไร Battlefield หาห้องยากเหลือเกิน
แจกฟรีเหรอ
ไม่ร้อยสามสิบบาทเอง
จะมีคนเล่นเยอะมั้งถ้าลดราคาไม่แปลกหรอกมันก็เหมือนกับ จี ที เอ แรกๆที่เขาแจกฟรีอ่ะนั่นแหละเซิร์ฟล่มไปหลายวันเลย
ดูว่าคนน้อยนะ
เอ้ย
วี ไอ พี เมนู อ่ะ เอามาละโอเค มันโหลดแมปทั้งหมดหรือเปล่านะ
อืม แมปมีกี่อันนะ
โอ้ยเต็มเลย
โอ้ย
เกมเกมต้องห้าสิบกว่ากิกอะ ว่ามาก นี่แหละไปอย่างนี้แหละ โอ้มาแล้ว
น้อง น้องพี่ทำเซียว เซียวล้มอีกแล้วอะ
มันตายไป
โดดคือมันจะโดดแล้วแหละแต่มันก็ตายก่อน
โอ้โหแย่เป็นว่า
กำลังจะโดดแล้วนะอื้อ นอน
อ่าอายุเยอะแล้ว
อืมแต่ก็ยังน้อยกว่าตรงนี้นะ
เฮ้ย ยังรีบแก่เลย
ปลาแมง
แค่อะไรข้างบน
บัก
โหตาล เฮ้ย โอ้ ระเบิด ระเบิดอลังการจังเลย โอ้อะไรน่ะ
เฮ้ยเหมือนทำไมปลาเกิดมา
เออเกิดเลย
ตกไปเมื่อกี้แล้วมันก็เกิดเลย
บารีสปอน
อย่าเอาปลาสีชมพูไปวางก่อนมันยังไม่ตกมาเลย
เอเนมีแฟก Enemy Tank ก็อยู่กับเพื่อนสบายเลยพี่ ดูเพื่อนละ
รัดบอสใหม่แล้วชีชี
ใช่ภาพนั้นแหละมันสื่อทุกอย่างเลยในเกมว่าแจกอะไรให้เขาบ้าง
แฉก เอซินครับ สองอันพี่ว่าน่าจะให้สักสี่อันละต่อวันอ่ะ
สี่อันจุใจเลยนะ
เออแล้วก็สองวันก็เป็นแปดเนอะ
อยากได้เยอะกว่านี้
เอาอันนี้ก็ได้ตังกับสมุดอัพอะ
อ้อ
คุณ
ตาย
ไอ้พี่ปาไปเลี้ยงในบ่อแล้วในตัว
ตายคาป้อมปืนเลย
อนาถนะนุ
เฮ้ยพี่อยู่บนรถถังแท้ๆเว้ยตายคาป้อมปืนโคตรแย่
พี่เล่นเกมอะไรวะ เกมอะไรอะ
พี่อยู่เล่นอะไร
แรมโมแรม แรมแรมแรมแมทแรมแมท
แรม
แรมแมท
เกมแรมแล้วกันนะ
แรมเออนั่นแหละ
แรมโบซิกเหรอ
แรม ไม่ใช่แรมโมซิแรมแรม เอ็นเอ็นเอ็น
แรมไม่มี พี่โดนไหมโดนเฮ้ยโดน
อะไร เอ็น เอ็นเอเอ็นเอเอ็นที
ที่ผมอะ เอ็น ทีอาร์
แรม แรมเอ็น แรมเนน แรนเนอร์แรนเนอร์
ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง
ภาษาไทยกดกดหนึ่งไม่ใช่
ภาษาอังกฤษ แต่ละคน
ไงเป้อาร์ที่เป้ต้องใช้ รับฟัง ไปเลย
เอ เค ร้อยเมตร
อ่ะ แต่นะเป้มันโลกไม่หรอกนะโลกเก็บไว้
ใช่เปโลเกต
แล้วมันจะมาตกปลาโลกเราได้ไงวะ
อืมมันอาจจะได้ในความฝันเฮ้ย
ปลาสองพันตัว
กอร์ดอนแรมซี่ อะไรนะ
สองพันตัว
เฮ้ย อยู่อย่างนี้แหละไม่ไปไหนแหละ โดนต้องไหมเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่ มันพี่ว่าจะมีปลาใหม่เข้าไหม
ไม่เหรอ อย่างตอนไอ้นี่เหรอเควสปลานะ
เออ ใช่
เออน้องได้ตกไว้ไหมปลา
ไม่ไม่ได้ตกเลยหลังจากที่ได้ขับห้าแล้วอะแต่ปลาก็เหลือเยอะอยู่นะ
ไอ้ปลาที่ไอ้ปลาอันนั้นน่ะมันเป็นแบบมันไม่มีแล้วอ่ะ มันเอาเลี้ยงไว้ในบ่ออะ
ไม่มีแล้ว <coughs> นะ อะไรอ่ะ
โอ้คาซึฮะโดดทีละหมื่น <laughs> ลงน้ำไป ไป
มันโคตรพีคเลยนะทีละหมื่นเนี่ย
โดดขึ้นมาหมื่นสองแล้วโดดลงมาหมื่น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 เป๊ะ
หมื่นเป๊ะ
ๆได้ปลาด้วย <laughs> คาซึฮะมาจับปลา
ๆโอ้
skill E ก็มีประโยชน์นะจับปลาได้
เออ skill E
เออ ทำไมพี่ไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกวะ
นั่นสิ
จับปลาง่ายกว่าเยอะ
จับปลา
แล้วเราก็เอาอาหารไปค้าแต่ว่าใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้
ยิงไม่โดนเลยเนี่ย
ต้องทำการเบิกเนตรก่อนเพื่อเอา
เบิกยังไงก็ไม่โดนเลยพี่โคตรไกลเลย
นะ คาซึนะคาซึนะควรเอาไอ้นี่ออก ไอ้
เอาอะไรอ่ะ
ขนนกอะ เพราะว่าใช้สีลมก็พอแล้วห้า ห้าลมไม่ work ไม่ work
ไม่เวอร์
ใช่แล้วสีลมเขาก็บอกเขาบอกว่าสีลมก็อาจจะแค่สีลมก็ โหก็เทียมเกินพอแล้ว
วืด สีลมก็วืดเกินพอ
ใช่
อ๋อ ไม่โดน
เออ ไอ้ดาบประจำตัวคาซึฮะเขาบอกว่าเอาไปใส่ให้ตัวอื่นนะดีนะ
อย่างเช่นอาทิอาทิเช่นตัวอะไรบ้างเนี่ยพี่
ไม่รู้จำไม่ได้พี่เพราะว่าไม่ได้ไม่ค่อยโฟกัสอะ มัน
เบนเน็ต
น่าจะได้นะ น่าจะรี skill ไอเนี่ยลูกแก้วเยอะขึ้นหรือเปล่า
ลูกแก้วเยอะขึ้นหรอไม่น่านะมันมันดาบทำนานธาตุ
แต่ชำนาญธาตุอืมต้องให้ตัวดาบที่เน้นชำนาญธาตุ ที่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใส่คาซึฮะไม่คุ้มมันจะกลายเป็น support ไป
อืม ไม่คุ้มเลยใช้ไม่คุ้มทำนานธาตุเอามาใช้กับตัวอื่น
เนี่ย คาซึคาซึฮะใช้แนวเกต
อืม พี่มันยิงยากอย่างว่าเกมเนี่ย
เราต้องใช้ใจมองเนาะ
มองทะลุกำแพงเลยอ้าวเพื่อนตกมาตาย
ก็ต้องเป็น medic ไง
มัน medic ตาย
ไม่
medic ตายเมื่อกี้
พี่ติ๊กคือสายไหนอะเข้าไปบู๊เหรอ
จี จี อ๋อมีคนบอกจีจีด้วย
ตรงนี้ไม่มี ตามล่าหาอีดิชูกันดีกว่า
อย่าดูสกอร์ฉันเลย
ฉันยิงไม่โดนเลย
ไม่มีสักตัว
<laughs> มีแต่ให้เขายิงอ่ะ
โดนยิงอย่างเดียว
นี่น่ารักจัง
Battlefield วันแรกก็วันนี้แหละ อย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละ แล้ววันต่อไปก็จะแบบหายไปเลยอย่างเงี้ย
โหลดเสร็จ หายไปเลย refund อาจจะ refund นะ
จีฟันแล้วแบบไอดีหาย
แย่มาก นี่เก็ตฮาร์ปสำหรับเพื่อนแล้ว
ถ้าคาซึฮะมันพุ่งได้แบบเดียวมันจะกลายเป็นตัวที่โกงมากเลย
มันจะโกงมากเลยอะจริง
<laughs> แบบโดดได้ไม่พอแบบพุ่งไปข้างหน้าได้ด้วย
ๆมันจะ พี โอ พี มากเลยเว้ย
ทำไมโยโย่เขาไม่ทำตัวดีๆเหมือนคาซึฮะวะ
ไม่ใช่
อี
ทำอย่างนั้นไม่ดี
มันเปลืองงบเหรอ
<coughs> หมีเขาคิดได้เลยนะเขาไม่ทำ
เขาควรทำคาซึฮะไม่ให้มัน ให้แบบให้มันดีแบบพอๆกับ
ไอ้อย่างไอ้ที่แน่ๆที่เห็นเห็นเนี่ยซาระไว้พี่
ไอเนี่ย ไอ้ไดเดนด้วย
อย่างซาระเนี่ย
เล่นยากเป็นเขาควร
เอา
เขา
เอาจากจากไอ้เนี่ยหกวิเป็นสิบวิได้ไหมไอ้เวลาบัฟเนี่ย
ที่ว่าเขาควร เขาควรเหมือนซาร่าเขาทำออกมาช่วยๆอะไม่ได้ทำให้มันเป็นตัวแบบ อย่างที่นั่นแหละ <laughs> เล่นกับตัวอื่นไม่ได้อะ
สองสามเดือนที่รอมาเนี่ยนะ
ไม่พอที่เรารอธาตุไม้เป็นเดือนแล้วแล้วก็ข้ามตู้ไปยูล่าอะไรเงี้ย
ครึ่งเดือนที่รอมาจบกัน ไม่มีคนเฟิร์สมา
มันไม่แย่ดิ
อ๋อมันมีแต่คน เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ดวงตาหรือขี้
มันคือ น้องมองยังไงเป็นคน
มองหินเป็นคน
เขาก้มอยู่เหรอ ไม่ใช่ แม
อนาถายิ่งนัก
่
ฝั่งคนจีนนี่มันมีกี่คนกันแน่เนี่ย
แม่
อเมริกาตีตีเสร็จแล้ว
น่าจะ มีหลายคน
อย่ายิงฉันเลยฉันเพิ่งออกมา อ๋อ มันมืดมาก มองไปข้างในไม่เห็นอะไรเลยเว้ยพี่มืดมาก
เราต้องเปิดไฟฉายก่อน
เปิดไฟฉายโดนยิงแน่ นี่ วางระเบิดเข้าไปแล้ว อุ้ยตุ้มตามตุ้มตาม อ้าวเรายิงเขาได้หรอกเหรอ
เรายิงด้วย
เอ้ยมัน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 เสียบเพื่อน เสียบเสียบ เออ
แค่เสียบเพื่อนแล้ว
เด้ง มันมันเสียบมันเสียบ อ๋อเพื่อนตาย ทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำ ไปเลยอ่ะ
ว้าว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  ปืนดีดมากโอ้ยขาว
ยิงยิงยิง
อ๋อ โอ้ โหฝุ่น เบ้อ โดนอะไรตายเนี่ย ฝุ่น มันยิงกันเสี้ยววิจริงนะเกมเนี่ย
อืม
นอนด้วยอ่ะ
เพื่อนทำอะไรเราทำด้วย
ทำตามเพื่อน
ติดต้องดูเพื่อนดีๆนะ
นายรอดเราก็รอด
นายไม่รอดเราไม่รอด
ใช่ ยิงกาดแล้วก็สามสิบนัดไม่ตายแน่ เออ
อีนี่มันของใครปะอันเนี้ย อันนี้มันของใครวะ
ถ้าโดนอะไรตาย
ระเบิดของใครสักคนแถวนั้นแหละ
ตายไม่รู้เรื่องเลย เอ้ยเอาเพื่อนเพื่อน
เมนูอาหารพี่มีเกือบหมดยกเว้นอันเนี้ย ไม่ไหว
คืออะไร
มันมีอาหารที่ได้รับจากเวฟอยู่ สูตร
อาหารจากเวฟ กอร์ดอนแรมซี่เหรอ
ใช่ อะไร อะไรไม่ใช่ มันเป็นซาซาชิมิปลา สีแดงๆ
โคโคมิ
ปลาทับทิมแหละ ใช่ แล้วแบบพี่พี่อยากได้แล้วแบบ ก็ไปหาเขาเอามาทำ
ซาชิมิโคโคมิแน่นอน
อาจ อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้เวท
มันต้องชื่อมันได้เว้ย
เวทประจำวัน
ซาชิมิโคโคมิเซตประจำวัน ทำอาหาร
ใช่ มันจะได้สูตรอาหารมา
ทำเพื่อนโคโคมิ พี่ว่าอร่อยไหม
น่าจะอร่อย พี่ต้องไปหาวิธีเอาเอามา
อืม มันสูตรใหม่ใช่ปะ
ใช่ของ ยังไม่ได้เลยพี่ก็คิดว่าได้จากเราทำไอ้นี่ quest รายสัปดาห์ไม่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าพี่ทำครบหมดแล้วไงเลย อืม ที่โรซาเลียดาบโอ้กายภาพ ไอ้หอกดาบ
โรซาเลียน
เออโรซาเลียกายภาพ แพงอ่ะ หมื่นหนึ่ง เปีย
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ ไอ้ที่ให้ทดลองอ่ะ
หมื่นหนึ่งเขาต้องลอง
มีหกพันเก้าพัน แต่ก็ติดหมื่นนะเก้าพัน
แค่หอกอะไรอ่ะนั่น
หอกหอกมังกร มังกือ
มังกรโคโนโมะ
มังกือ
พี่รู้จักมังกรโคโนโมะป่ะ
โอโดโมะ แข่ง
เพื่อนตายหมดเลย วิ่งด้วยกันมาอยู่ดีๆ
เสร็จแล้ว
แหละ
ท้าทายต่อไป ไม่ไม่ท้าทายต่อไปสิเฮ้ยออกมา
เอาทายต่อไป
โอ้ โอ้เป็นโต๊ะเกมที่สุดยอดมากมีปืนอยู่ข้างบนด้วย
โอ้ย นี่ชนะแล้ว
เย่
ใครชนะวะ
พี่โต
Search and Destroy
ใครมันทอดไข่ดาว <laughs> ตอนเช้า
เอ๊ะ
ใครทอดใครทอดปลาก็ไม่รู้
ทอดทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
แล้วก็อยากกิน ไปโตไปโต
อีอีอีโต
เปิด เปิดโตใช้ดาบอีอีชาร์จ
มีเอเนจีก็ได้นะเหมาะ
เอ๊ะตกตกไปเลยข้างล่างเลยตกไป <laughs> ชิวชิว โอ้ย
ปิด